ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยวันนี้ว่าการขับเคลื่อนเพชรบุรีโมเดลเป็นต้นแบบการปฏิรูปเมืองในทุกมิติมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะมิติการยกระดับศักยภาพจังหวัดในฐานะที่องค์การยูเนสโกขององค์การสหประชาชาติคัดเลือกให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร City of Gastronomy และเพชรบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยวและเมืองเกษตรจำเป็นต้องเชื่อมโยงการพัฒนาภาคเกษตรภาคอาหารและผู้ประกอบการภายใต้นโยบายมาตรฐานเกษตรปลอดภัยอาหารปลอดภัยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยส่งเสริมให้ร้านอาหารใช้มาตรฐานเกษตรปลอดภัยหรือตรา Q Quality เพื่อสร้างความมั่นใจของลูกค้าและความปลอดภัยของผู้บริโภค หนึ่งปีเซเว่นอีเลฟเว่นกัมพูชายึดมั่นดำเนินธุรกิจเคียงคู่ชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนนายชัยโรจน์ทิวัฒน์มั่นเจริญ Managing Director International บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นกัมพูชากล่าวว่าเซเว่นอีเลฟเว่นในกัมพูชาเปิดให้บริการครบหนึ่งปีแล้วโดยร้านสาขามีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนและภายในสถานีบริการน้ำมันกระจายอยู่ในเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศได้แก่ราชธานีพนมเปญกัมปงจามบันเดียเมยเจยเสียมราชกัมปงสปือกัมปงชนังและพระศรีหนุซึ่งเป็นจังหวัดล่าสุดในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาและมีแผนขยายต่อเนื่องเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนกัมพูชาในพื้นที่ต่างๆและเป็นอีกหนึ่งแรงในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกัมพูชา สอง กันยายน หกห้า บริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ ดี แท็ก เตือนภัยลูกค้าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างเป็น Facebook ดี แท็ก หรือ ไลน์ ดี แท็ก หรือ ไลน์ ดี แท็ก Call Center โดยมีการส่งข้อความทาง Messenger หรือ ไลน์ เช่นแจ้งเบอร์ที่ลูกค้าใช้งานแจ้งรายละเอียดรอบบิลและเสนอโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และขอติดต่อลูกค้าทาง ไลน์ ดี แท็ก ขอแจ้งเตือนว่าห้ามตอบกลับหรือทำรายการใดๆโดยเด็ดขาดหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ดี แท็ก Call Center หนึ่งหกเจ็ดแปด บริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัดเดินหน้าส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรน้ำตลอดกระบวนการผลิตให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยหลักการ สาม อาร์ เอส หนึ่ง Reduce สอง Reuse สาม Recycle ขับเคลื่อนผ่านทุกกิจกรรมทางธุรกิจในทุกโรงงานและสถานประกอบการมุ่งสู่การเป็นโรงงานสีเขียวที่มีส่วนร่วมรักษาทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนโดยบริษัทสามารถลดปริมาณการใช้น้ำต่อหน่วยการผลิตลงได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โลตัส โดยนางณภัชจิราอินคโรจน์ฤทธิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืนองค์กร รับรางวัลองค์กรดีเด่นธุรกิจค้าปลีกแห่งความเป็นเลิศด้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน จากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่เป็นประธานในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย สปท สะท้อนความเป็นผู้นำวงการค้าปลีกและความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อมของโลตัส ซึ่งมีแผนพัฒนาด้านความยั่งยืนที่ช่วยส่งเสริมสิ่งแวดล้อมในธุรกิจของโลตัสอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจน
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก